กราบสวัสดีผมวันนี้ผมจะพาไปดู Addon Basic Machinery กันนะครับผมจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันเลยครับผม พอเราเริ่มเกมมาเขาจะมีสมุดคู่มือมาให้เราหนึ่งเล่มอะนี่หน้าตาสมุดคู่มือจะเป็นอย่างนี้ เป็นวิธีการใช้งานสิ่งต่างๆที่อยู่ใน Add-on ตัวนี้ เนี่ยเขาจะบอกไว้ในสมุดหมดเลย แต่ก็จะดูยากนิดนึง แล้วก็สิ่งแรกที่จะต้อง craft ให้เราไป craft ประแจ ประแจจะเอาไว้ดูเขาเรียกว่ายังไงเอาไว้ส่องดูว่าเครื่องมือชิ้นนี้ทำงานยังไง แล้วก็ต่อมาสิ่งที่สำคัญเลยอันนี้ต้องใช้ก็คือพวกสายไฟกับท่อนำส่งแก๊สท่อนำน้ำอะไรอย่างเงี้ย ท่อส่งน้ำเป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับ add-on ตัวนี้เลยอะ นี่วิธีครับ จริงๆเราสามารถเปิดดูในคู่มือตรงส่วนนี้ได้นะนี่เขาจะมีคู่มือบอกหมดทุกอย่างเลยอะ เนี่ย แล้วก็ นี่ แล้วก็ นี่ เนี่ยสามสิ่งนี้จะค่อนข้างสำคัญมากเลย ท่อไฟฟ้าท่อน้ำแล้วก็ท่อแก๊ส แล้วก็อันต่อมาจะเป็นสายพาน สายพานค้าไม่ยากใช้ไม้อะไรก็ได้นะจริงๆอ่ะ เนี่ยบล็อกไม้ใช้เป็นบล็อกไม้อะไรก็ได้ วิธีการใช้สายพานเบื้องต้นก็คือนี่ เนี่ยก็ต่อประมาณนี้ นี่ เวลาเราโยนของลงไปเห็นไหม เราสามารถใช้คู่กับ hopper ได้แล้วก็มันสามารถ นี่ฮะทำเป็นทางแบบนี้ได้คล้ายๆอันนี้เลยคล้ายๆรางรถไฟเลยฮะ การทำงานจะคล้ายๆกัน แล้วก็ต่อมาจะเป็นระบบพลังงาน ใน add-on ตัวนี้นะฮะ พลังงานชนิดแรกก็จะเป็นพลังงานที่ทำมาจากถ่านหิน นี่ฮะวิธีครับก็ตามนี้ วิธีการใช้งาน ให้เราวางเตาที่เป็นเตาผลิตพลังงาน แล้วผมแนะนำว่าให้วางบล็อกกั้นไว้อย่างนี้ด้วยนะเพราะว่าถ้าเราไม่วางเนี่ย เวลาเราโยนถ่านไปอ่ะมันชอบหลุดออกไปด้านข้างอ่ะ ก็ให้เราวางกั้นแบบนี้ไว้ก่อน พอเราวางกั้นเสร็จแล้ววิธีการใช้งานก็คือนี่โยนถ่านหินเข้าไปอย่างนี้ แล้วมันก็จะถูกเข้าไปในเตาเผาแต่จริงๆอ่ะผมว่าเขาควรจะมีเอฟเฟกต์ไฟอะไรอย่างนี้หน่อยนะ อันนี้แอบดูยากไปนิดนึง แล้วก็ต่อมาจะเป็นพลังงานโซลาร์เซลล์ โซลาร์เซลล์จะใช้พวกบล็อก lapis กับพวกบล็อก redstone แล้วก็ทองแดงประมาณนี้ อันนี้จะเป็นโซลาร์เซลล์แบบเล็ก จริงๆเขาจะมีโซลาร์เซลล์แบบอันใหญ่ด้วยนะ เนี่ยวิธีการใช้งานก็ให้ระวางสายไฟไปก่อนเคเบิล นี่แล้วก็วาง โซลาร์เซลล์ไปข้างบนอย่างเงี้ยเขาจะต่อเข้าไปเองอะ การจ่ายพลังงานจะเข้าจากข้างล่าง แล้วก็ต่อมาจะเป็นขั้นอัปเกรดก็จะใช้โซลาร์เซลล์อันเล็กสามอันเพื่ออัปเกรดเป็นอันใหญ่อันหนึ่งอะนี่ ที่ครับจะเป็นประมาณนี้ วิธีการใช้งานก็ นี่วางเข้าไปอย่างนี้ พลังงานจะออกได้สองช่องทางนะก็คือรูตรงนี้ กับรูตรงนี้ แล้วก็ต่อมาจะเป็นแบตเตอรี่นี่ฮะหน้าตาแบตเตอรี่ วิธีการใช้งานแบตเตอรี่ฮะให้เราวางไว้แบบนี้ จริงๆจะวางให้วางให้ลอยอ่ะแล้วก็เราก็ต่อพลังงานไฟฟ้าเข้าไปข้างบนนะ ถ้าเราต่อเข้าจากข้างล่างเนี่ย มัน จะไม่ทำงานนะฮะข้างล่างคือการเอาพลังงานออกมา ประมาณนี้ฮะ สำหรับการเก็บแบต ต่อสองก้อนไปอย่างนี้ก็ได้นะ นี่ ก็ค่อนข้างช้าระดับหนึ่งเพราะมันเป็นพลังงานแสงอาทิตย์ก็อาจจะช้าหน่อย ใช้คู่กันได้หมดเลยนะในการเก็บพลังงาน นี่ ถ่านหินเออเดี๋ยวนะต่อข้างบนก็ได้เหรอ นี้ เพิ่งได้ลองเมื่อกี้นี้นี่ฮะ เราต่อพลังงานขึ้นมาอย่างนี้ได้นะ แล้วก็ต่อมา จะเป็นพลังงานน้ำฮะ วิธีการต่อพลังงานน้ำคร่าวๆก็คือ ให้เรา จ่ายไฟเข้าไปที่ปั๊ม จากปั๊มเข้าไปที่แท้ง จากแท้งเข้าไปที่ generator ฮะก็คือ generator จะมีสองแบบจะมีทั้งของน้ำและของลาวาแยกกันอย่างนี้ แล้วเราก็จะเอา ไฟฟ้าออกจาก generator ไป แบตอย่างเงี้ยไปเก็บไว้ในแบตประมาณนี้สำหรับการทำพลังงานน้ำ วิธีทำก็เนี่ยเดี๋ยวผมเก็บตรงนี้ก่อน เนี่ยให้เราวางปั๊มไว้บนน้ำอย่างนี้เลย นี่ แล้วก็เอาแท้ง ต่อขึ้นแท้ง เนี่ยเห็นภาพไหมฮะ เนี่ยต่อดูดลาวาขึ้นแท้งก็คือแท้งใช้เหมือนกันนะ แล้วก็จากแท้งมาที่ generator นี่ นี่ประมาณนี้เห็นไหมหน้าตามก็จะประมาณนี้ แล้วเราก็อย่าลืมให้พลังงานเข้าไปที่ปั๊มด้วยนะไม่งั้นมันจะไม่ทำงาน เนี่ย นี่แล้วก็รอสักครู่ เห็นไหมมันจะดูดน้ำมาแล้วแล้วพอดูดน้ำมาเสร็จปุ๊บ มันจะเปลี่ยนน้ำเข้าไปที่ generator เพื่อเปลี่ยนเป็นพลังงานเห็นไหมท่อท่อส่ง เปลี่ยนเป็นสีเหลืองแล้วก็คือ มีไฟฟ้าเข้าแล้ว เนี่ยหลักการก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับ generator ของน้ำการผลิตพลังงานไฟฟ้าด้วยน้ำกับลาวาก็จะเป็นประมาณนี้ ต้องใช้ปั๊ม แล้วก็ต่อมาจะเป็นการผลิตไฟฟ้าด้วยน้ำมัน น้ำมันก็จะคล้ายๆกับอันนี้เลยฮะแต่จะมีเครื่องขุดน้ำมันนี่หน้าตาเครื่องขุดน้ำมัน แล้วก็ใช้ท่อ แล้วก็ส่งน้ำมันเข้าไปเก็บไว้ในแท้ง แล้วก็จากแท้งลงมาที่เครื่องผลิต generator ที่เป็นตัว generator ของน้ำมันนะ นี่ ประมาณนี้แล้วก็อย่าลืมจ่ายพลังงานให้ด้วย เนี่ยเดี๋ยวผมใช้พลังงานจากตรงนี้แล้วกัน นี่เราก็ต่อเข้ามาอย่างนี้เลย นี่เดี๋ยวเขาจะดูดน้ำมันขึ้นมาเห็นไหมดูดน้ำมันขึ้นมาแล้ว แล้วก็ส่งลงไปที่ตัวผลิตไฟฟ้าแล้วตัวผลิตไฟฟ้าเราก็ สามารถส่งมาเก็บประจุตรงฝั่งนี้ได้อีกเห็นปะคือมันไปได้หลายทอดมากเลยอะ อยู่ที่จัดการระบบเลยก็เนี่ยเห็นไหมเราก็ส่งต่อกันเป็นทอดๆอย่างนี้ นี่แล้วพลังงานก็จะมาเก็บเข้าแบตอย่างนี้เลยฮะ แล้วก็ส่งไปใช้ตามจุดต่างๆได้ฮะ ระบบพลังงานไฟฟ้าที่เป็นน้ำ ลาวาแล้วก็น้ำมันจะเป็นประมาณนี้ฮะ แล้วก็ต่อมาจะเป็นเครื่อง ที่ใช้ทำพลาสติกฮะแล้วก็เครื่องทุบ เครื่องทุบบล็อกแล้วก็เครื่องวางบล็อก การทำงานของสามอันนี้ก็คือเครื่องทำพลาสติกก่อนก็คือเครื่องทำพลาสติกเนี่ย เราต้องเอาน้ำมันอะมาเพื่อทำให้เป็นพลาสติกฮะ นี่เราก็ต่อท่อมาอย่างนี้เลย เนี่ย นี่แล้วก็เอาน้ำมันเข้าเครื่องไปใช่ไหมฮะ ประมาณนี้หน้าตาแล้วก็เราก็จ่ายพลังงาน ให้เครื่องไป จ่ายพลังงาน เนี่ย แล้วเราก็วางสายพานไว้ข้างบนอย่างนี้ได้นะเห็นปะมันพอมันผลิตพลาสติกเสร็จปุ๊บมันก็จะโยนลงสายพาน แล้วสายพานก็จะลากมาที่ hopper นี่แล้วก็จะลงไปอย่างนี้ การทำงานจะเป็นประมาณนี้ สำหรับเครื่องผลิตพลาสติก เนี่ยเห็นไหม แล้วก็ต่อมาจะเป็นเครื่องที่เอาไว้ทุบ บล็อกหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ก็คือเราก็ต้องให้พลังงานเหมือนกันทุกอย่างใน add-on ตัวนี้จะต้องให้พลังงานหมดเลยฮะ พอเราจ่ายพลังงานไปเสร็จแล้วเห็นไหม มันจะทุบบล็อก เอาไว้ทำฟาร์มบล็อกได้นะเอาไว้ทำฟาร์มหินได้ นี่ประมาณนี้ และต่อมาก็จะเป็นเครื่องที่เอาไว้วางบล็อก ให้เราวางเครื่องไปอย่างนี้ใช่ไหมฮะ แล้วเราก็เอากล่องวางไว้บนเครื่อง แล้วเราก็เอาบล็อกที่เราจะให้มันวางแปะไว้อย่างนี้ เนี่ยมันก็จะวางบล็อก พอเราทุบออกปุ๊บมันก็จะวางมันก็จะเอาของในบล็อกอะมาวาง เนี่ย ผมลองทุบ ของในบล็อกก็จะลดไปเรื่อยๆนะไม่ใช่เป็นการปั๊มบล็อกหรืออะไร สำหรับสามอันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็ต่อมาจะเป็นเครื่องทำฟาร์มต่างๆนะฮะก็คืออันแรกเนี้ยจะเป็นเครื่องที่เอาไว้ขุดแร่ที่อยู่ ในโลกปกติของเราอันนี้ก็คือ เครื่องขุดแร่ที่อยู่ในโลกของ Nether เราวางที่โลกปกติได้เลยนะ แล้วก็อันต่อมาจะเป็นเครื่องที่เอาไว้ทำแบบ ตกปลาแล้วก็ทำฟาร์มมันก็จะมันไม่ได้มีแค่เนื้อปลานะแต่ที่ผมลองมันมีพวกหนัง แล้วก็พวกเนื้อหมูอะไรอย่างนี้ด้วยอะ แล้วก็ต่อมาไอ้เครื่องเนี้ย การทำงานเหมือนเราวางน้ำกับลาวาแล้วก็ได้เป็นหินเลยแต่มันอยู่ในเครื่องเดียวเนี่ย ก็คือเหมือนรวมกันไว้ในเครื่องเดียวก็คือประหยัดพื้นที่อะ ประมาณนี้แล้วก็ต่อมาจะเป็นแม่เหล็ก แล้วก็ผมลืมพูดถึงเรื่อง ประแจไปใช่ไหมฮะประแจการทำงานก็คือเนี่ยเวลาเราคลิกไปที่เครื่องเขาจะบอกว่าไอ้เครื่องนี้เอาไว้ทำอะไรประมาณนี้ นี่อย่างเครื่องอันนี้น้ำมันเห็นไหมและอันนี้ก็เครื่องผลิตพลังงานจากน้ำมันเห็นไหมคือเวลาเราเอาไปคลิกของต่างๆเขาจะมีวิธีการใช้งานมาสำหรับประแจก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็เรามาดูไอ้นี่กันต่อ เครื่องพวกเนี้ย เนี่ยเดี๋ยวผมวางปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บเครื่องพวกนี้ต้องให้พลังงานมันด้วยนะ อย่าลืมจ่ายพลังงานให้มันด้วยเพราะมันต้องใช้พลังงานแล้วเราก็วาง นี่ท่อตรงอย่างนี้ นี่แล้วก็จ่ายพลังงาน ครับ จะเป็นประมาณนี้ เห็นไหมมันจะผลิตแร่ออกมา นี่ เอออันนี้ผมวางผิดนะเนี่ยแป๊บหนึ่งผมขอแก้แป๊บ อันนี้จะเป็นที่ตกปลา แล้วก็อันนี้จะเป็นขุดแร่ แล้วก็ วางเข้าไปอย่างนี้ นี่ครับแล้วก็วาง hopper ไว้ข้างหน้านี้ก็ได้นะหรือ เราจะรวมดูดของมารวมกันสมมุติว่าผมอันนี้ใช่ไหมฮะ เดี๋ยวผมไปขอไปหยิบ hopper แป๊บ เนี่ยสมมุติผมเอา hopper มาผมก็เอามาวางไว้ตรงกล่องนี้ใช่ไหมฮะ แล้วก็เอาแม่เหล็ก เอาวางอย่างนี้แล้วก็วางสายพานบนแม่เหล็ก อย่าลืมจ่ายพลังงานด้วยนะนี่เห็นไหม คือมันจะดูดของที่อยู่รอบๆเนี่ย เข้ามารวมตรงแม่เหล็กจุดเดียวอะ แล้วก็ส่งต่อไปยังสายพานอย่างนี้เลยก็คือแบบ มันเอามาประยุกต์ใช้ได้ค่อนข้างหลากหลายอยู่อะ แต่เวลามาวางกับ hopper นี่ก็แอบดูดของช้าเหมือนกันนะดูดิค่อยๆลงปึ๊ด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  ประมาณนี้ฮะหลักการทำงานของแม่เหล็กกับไอ้นี่ กับเครื่อง ขุดเจาะต่างๆก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็ต่อมา อันนี้จะเป็นเขาเรียกว่าไงเอาไว้ทำฟาร์มพวกแบบ ฟาร์มซอมบี้มั้ง เนี่ย สมมติว่าผม เอาหมูมาแล้วกัน เนี่ยเวลามีอะไรไปยืนอยู่บนเครื่องเนี้ยมันจะถูกฆ่าเลยฮะจะถูกฆ่าแบบทันที เอาไว้ทำฟาร์มซอมบี้ได้นะไอตัวเครื่องเนี้ย ทำฟาร์มม็อบอะไรอย่างเงี้ยก็ลองเอาไปปรับใช้กันดูฮะ แล้วก็ต่อมาจะเป็นเครื่องบด กับเครื่องที่เอาไว้เผาอะ เนี่ยเดี๋ยวผมใช้งานให้ดูก็คือสมมุติว่าเราโยนหินไปแล้วอะเนี่ยเห็นไหมเขาจะบดเป็นหินที่เป็นหินกรวด อะไรอย่างเงี้ย เห็นไหม นี่ครับ การทำงานจะของเครื่องนี้จะมีแค่นี้เลยฮะแล้วก็ เรา พอเป็นเครื่องเผาแล้วอ่ะเนี่ยมันจะเผาแร่อะไรอย่างงี้ได้ เนี่ยอุ้ยโดนดูดไปถึงนู่นเลยเหรอ เนี่ยเห็นไหมโดนดูดไประยะมันไกลเหมือนกันนะแต่เหมือนมันทำงานแบบเป็นเวลา เนี่ยสำหรับการเผา แล้วก็ถ้าเราเอาหิน หยาบหินกรวด มาใส่ในเครื่องเผามันก็จะกลับเป็น หินปกติ อันนี้วางเร็วไปหน่อยนี่เห็นไหมมันก็จะกลับเป็นหิน ประมาณนี้ฮะการทำงานของสองเครื่องนี้ แล้วก็ต่อมาจะเป็นเครื่องผลิตนมนะฮะ นี่ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้วิธีการใช้งานก็คือ ให้เราไปวางอย่างนี้ใช่ไหมฮะแล้วก็จ่ายพลังงานให้ตรงๆอย่างนี้เลย แล้วก็จะผลิตนมเข้ามาเก็บไว้เครื่องผลิตนมจะมีประมาณนี้อย่างเงี้ยก็หลักการทำงานก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับเครื่องผลิตนม แล้วก็ถัดมาจะเป็นเครื่องผลิตแก๊สแล้วฮะ นี่ก็จะใช้สามอย่างนี้ สามสี่อย่างนี้ เนี่ย อันนี้คือเครื่องที่ใช้เขาเรียกไงรวบรวมแก๊ส แล้วก็ใส่ไปยังท่อส่งแล้วก็เอามาเก็บไว้ในแท้งแท้งแก๊ส ส่วนไอ้เครื่องนี้ทำให้แก๊ส มีสถานะเป็นของแข็งเดี๋ยวการทำงานจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกัน เนี่ยให้ระวัง เครื่อง ผลิตแก๊สเข้าไป นี่แล้วก็ต่อพลังงานให้เครื่องเห็นปะ ท่อแก๊สจะเปลี่ยนสีละก็คือมันมีแก๊สวิ่งไปละ ให้เราวางที่เก็บแก๊สไป เนี่ยสังเกตไหมจะมีจุดอะไรขึ้นมา ก็คืออันนี้คือแก๊สนะฮะ แต่ละโลกจะมีแก๊สที่ไม่เหมือนกันด้วยนะ เนี่ยหน้าตาเขาจะบอกว่าเนี่ยคือโลกปกติที่เราอยู่อะ ถ้าเราใช้เครื่องนี้ดูดแก๊สมันจะกลายเป็นแก๊สออกซิเจนนะ ส่วนถ้าอยู่ใน Nether จะเป็นคาร์บอน แล้วก็ The End จะเป็นไฮโดรเจนนะประมาณนี้สำหรับเครื่อง ดูดแก๊ส แล้วก็ต่อมาจะเป็นอันที่ทำให้แก๊สอะมีสถานะเป็นของแข็งก็คือให้เราวางไปอย่างนี้เครื่องนี้ไม่ต้องจ่ายพลังงานนะ ให้เราเอาท่อแก๊ส ต่อเข้าไปอย่างนี้ นี่ นี่ฮะเขาจะผลิตเป็น bone meal มา ประมาณนี้ รายละเอียดจะอยู่ในสมุดนะเห็นไหมเขาจะบอกว่า ออกซิเจนจะได้เป็น bone meal แล้วก็คาร์บอนจะได้เป็น coal ก็คือถ่านอะแล้วก็ ไฮโดรเจนจะได้เป็น redstone ประมาณนี้ แล้วเราสามารถ ผลิตไฮโดรเจนจากการสกัดน้ำแบบนี้ได้ด้วยนะ นี่ โดยการใช้เครื่องนี้หน้าตาอย่างนี้ ให้พลังงานด้วยนะ เนี่ยแล้วก็ต่อท่อแยกแบบนี้เลย มันจะเป็นการสกัดน้ำ สกัดเขาเรียกว่ายังไงอ่ะผมไม่ค่อยเก่งวิทย์อ่ะก็คือแบบ สกัดไฮโดรเจน กับออกซิเจนออกจากกันนะเห็นไหมอันนี้ก็จะกลายเป็นไฮโดรเจนอันนี้ก็จะกลายเป็นออกซิเจนนะประมาณนี้ แล้วเราก็ต่อท่อเข้าไปอย่างนี้ ไฮโดรเจนจะได้เป็น redstone ออกซิเจนจะได้เป็น bone meal เห็นไหมฮะประมาณนี้ นี่ การทำงานของตัวเครื่อง ที่เอาไว้แยกสสารก็จะเป็นประมาณนี้ เหมือนจะเอาไปแยกลาวาไม่ได้นะจะแยกได้แค่สารจากน้ำ จากที่ผมลองมา ต่อไปจะเป็นเครื่องผลิตซิลิคอนนะฮะ เครื่องผลิตซิลิคอนจะใช้แก๊สคาร์บอน กับลาวานะฮะซึ่งแก๊สคาร์บอนอย่างที่ผมบอกไปแล้วฮะคือมันได้จาก Nether เราต้องลงไป Nether เพื่อทำเครื่องนี้ เดี๋ยวเราไปดูกัน พอเราลงมา Nether แล้วก็ให้ระวังพวกเครื่องแบบ เก็บแก๊สเหมือนโลกข้างบนปกติเลยฮะเนี่ยหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้แล้วก็เอามาเก็บใน ท่อแท้งเก็บแก๊สแล้วก็ส่งออกมาตรงนี้ ลาวาก็เหมือนกันนะทำเหมือนข้างบนเป๊ะเลยที่ผมทำให้ดูก่อนหน้านี้แล้วก็ เอาเครื่องผลิตซิลิคอนมาวาง แล้วก็อย่าลืมจ่ายพลังงานไปด้วยนะ เนี่ย เห็นไหมก็จะได้เป็นซิลิคอน ซิลิคอนนี้จะสำคัญมากตอนท้ายเกมนะเพราะมันต้องใช้ผลิตพวกชุดต่างๆก็จะใช้เป็นซิลิคอน ประมาณนี้แหละ ต่อไปจะเป็นเครื่องที่เอาไว้เปลี่ยนสสารนะฮะนี่เครื่องนี้ การทำงานก็คือให้เราวางไปอย่างเงี้ยแล้วก็จ่ายพลังงานให้ตัวเครื่องด้วยนะ แล้วมันสามารถเปลี่ยนสสารที่เป็นถ่าน เนี่ยเห็นปะพอเราโยนถ่านเข้าไปปุ๊บมันจะถูกเปลี่ยนเป็นมรกต นี่ ก็คือเปลี่ยนเป็น emerald นั่นแหละ แล้ว emerald ก็จะถูกเปลี่ยนเป็นเพชร เอาจริงๆผมว่าไอ้เครื่องนี้แอบโกงมากเลยนะ เครื่องเปลี่ยนสสารก็จะเป็นประมาณนี้แอบโกงอยู่ และอันต่อมาก็จะเป็นเครื่องที่เอาไว้ฟาร์ม EXP นะฮะเนี่ยการทำงานก็คือ ให้เราไปวางแบบนี้เลยแล้วก็ใช้ท่อส่งน้ำเนี่ยแหละ มันจะส่ง EXP ขึ้นไปเก็บเนี่ย นี่ ประมาณนี้สำหรับท่อส่ง EXP แล้วถ้าเราวางท่อนี้ไว้ข้างใต้อะเราก็จะได้เวลเรื่อยๆเลยนะเราไม่ต้องกดใช้แค่เรามายืนอยู่ตรงเนี้ย ก็จะได้เวลแล้วฮะเดี๋ยวผมปิด game mode ให้ดู นี่เดี๋ยวคอยดูนะเห็นปะ แต่เอาจริงๆผมรู้สึกว่าจริงๆมันควรให้เรามากดอ่ะ กดเพื่อเอาเวลอะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันจะสะดวกกว่าอันเนี้ย อันนี้ก็คือเรามายืนตรงเนี้ย ก็ได้เวลแล้วฮะก็คือผมว่ามันดูแบบโกงไปหน่อยเหมือนกันนะหรือใครจะเอาไปทำแบบวางไว้แบบตรงโต๊ะ enchant หรืออะไรอย่างงี้ก็ได้นะเครื่องเนี้ย เพราะว่าพอยืนทิ้งไว้ เอ เอฟ เค ไว้มันก็จะได้เวลเรื่อยๆอย่างเงี้ย การทำงานของเครื่อง EXP ก็จะเป็นประมาณนี้ครับผม ต่อมาก็จะเป็นเครื่องที่เอาไว้เปลี่ยนของเหลวเป็นของแข็งฮะการทำงานก็คือไปวางไว้อย่างนี้เลยฮะ ไม่ต้องจ่ายพลังงานให้นะ แล้วก็เราก็ต่อท่อแบบเนี้ยอย่างนม พอเราต่อนมเข้าไปเสร็จปุ๊บนมก็จะได้ออกมาเป็นน้ำตาลนะ เนี่ย เห็นไหมนมจะได้ออกมาเป็นน้ำตาล แล้วถ้าเราต่อน้ำเข้าไป ก็จะได้ออกมาเป็นน้ำแข็งอ่ะ จะได้มาเป็นบล็อกน้ำแข็งเลยเห็นไหม เนี่ย การทำงานไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะ ถ้าเราต่อลาวาเข้าไปก็จะได้ออกมาเป็น obsidian นะ นี่ การทำงานของเครื่องเปลี่ยนของเหลวให้เป็นของแข็งก็จะเป็นประมาณนี้เหมือนเป็นเครื่อง freeze อะ แล้วก็ต่อมาจะเป็นระบบพลังงานนะอันนี้จะเป็นระบบพลังงานจะว่ายังไงดีมันคือขั้นสุดท้ายของเกมแล้วอะ ก็คือมันสุดแล้วของพลังงานของเกมเนี้ย อันนี้จะเป็นแบบ อย่างไอ้ก่อนหน้านี้เราสอนอันนั้นใช่ไหมฮะเครื่องที่แยกน้ำออกมาเป็นออกซิเจนกับไฮโดรเจนเราก็เปลี่ยนมาเป็นพลังงานไฮโดรเจนได้ใช่ไหม ประมาณนี้ แล้วก็อันนี้จะเป็นพลังงานที่ได้จากไนโตรเจนกับแอมโมเนียผสมกัน ซึ่งไอ้เครื่องนี้เวลาเราใช้อ่ะมันจะมี ที เอ็น ที โผล่มาข้างใต้ด้วยซึ่งผมว่ามันอันตรายมากเลยอ่ะ ในการใช้งานก็ ใช้แค่นี้ก็พอนะเครื่องแรกเนี่ย ก็คือใช้ลาวากับน้ำมัน มาทำเป็นพลังงานนะซึ่งเอาจริงๆแค่นี้ผมว่ามันก็โกงแล้วนะเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดู ดูดิชาร์จแบตอะเร็วมากเลยนะดูดิ แป๊บๆจะเต็มแล้วอะ เนี่ยเต็มแล้วคือแค่นี้ผมว่ามันก็เหลือเฟือแล้วนะแต่พลังงานที่เป็นลาวากับน้ำมันเนี่ยใช้แค่สองอันนี้ก็คือแบบ เหลือเฟือแล้วสำหรับระบบพลังงานก็จะเป็นประมาณนี้ ต่อไปก็จะเป็นเครื่องที่เอาไว้เปลี่ยนคาร์บอน เป็นท่ออย่างเงี้ยเป็นแท่งคาร์บอน ก็คือให้เราแก๊สคาร์บอนอะต่อเข้ามาในเครื่องนี้เพื่อเปลี่ยนเป็นแท่งคาร์บอนประมาณนี้ซึ่งเราต้องลงไปทำใน Nether เนี่ยพอเราลงมาใน Nether เรียบร้อยแล้ว ก็ให้ระวางเครื่องนี้ไปได้เลยเห็นไหมเราก็ต่อคาร์บอนเข้ามาแล้วก็ให้พลังงานเครื่องนี้ ก็จะได้ออกมาเป็นท่อคาร์บอนก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับการทำท่อคาร์บอน พอเราได้แท่งคาร์บอนมาแล้วให้เรามา craft เป็นกราฟินนะผมไม่รู้ผมอ่านถูกไหมอ่ะคือมันอ่านยากเหมือนกันศัพท์พวกนี้ ดูดิเนี่ยมันจะได้เป็นแท่งนี้มา แล้วเราก็เอาแท่งนี้มา craft คู่กับเหล็ก ก็จะได้เป็นแร่แบบใหม่มาอีก แล้วก็อ่านยากเข้าไปอีกอ่ะ แล้วก็ไอ้แร่เนี้ยจะเอามา craft เป็นชุดพวกนี้ นี่เดี๋ยวผมพาไปดู เราสามารถดูพวกชุดในสูตรคู่มือได้เลยนะ นี่ครับ เห็นไหมก็คือจะใช้พวกนี้แหละ แล้วก็พวก cardboard อย่างเงี้ยก็คือใช้พวกพลาสติกกับซิลิคอนอะไรเงี้ยแล้วก็ขั้น สูงสุดก็จะเป็นเห็นไหมก็จะใช้ ก๊าซสีฟ้า มาคู่กับทองก็จะเป็นก๊าซอันนี้ก๊าซขั้นสุดท้ายเพื่อเอามา craft เป็นชุดขั้นสุดท้ายอีกทีหนึ่ง และก็ต้องใช้ชุดขั้นแรกด้วยเห็นไหมมันก็จะอัพเกรดต่อกันมาประมาณนี้ฮะ เรามาดูความสามารถของชุดกันดีกว่า เริ่มจากสีขาว สีขาวเหมือนจะไม่ได้มีความสามารถพิเศษอะไรเพิ่มขึ้นมานะ แล้วก็ สีดำ อันนี้ก็คือขั้นสุดยอดแล้ว อ่าอันนี้จะเพิ่มป้องกันขึ้นมาสี่เห็นไหมก็คือจะเพิ่มป้องกันขึ้นมาด้วยฮะ แล้วก็ต่อมาจะเป็นในส่วนของอาวุธ อันแรกจะเป็นที่ขุด ถ้าเราตีปกติมันก็จะเป็นตีปกตินั่นแหละ แต่ถ้าเรากดนั่งแล้วกดตี นี่มันจะขุดทีละเก้าบล็อก ประมาณนี้ ค่อนข้างโกงอยู่อันนี้ แล้วก็ต่อมาจะเป็นขวาน เออขวานไม่ได้ตัดทั้งต้นนะเหมือนจะขวานตัดแบบเหมือนจะตัดได้แค่ทีละท่อน แล้วก็ต่อมาจะเป็นส่วนของจอบ จอบก็คือจอบอะฮะ <laughs> ต่อให้มันดีแค่ไหนจอบก็ยังคือจอบอยู่ดี เฮ้ยเดี๋ยวนะเมื่อกี้นี้ผมกดนั่ง อะ มันเปลี่ยนได้ด้วยนะอันนี้ผมเพิ่งรู้ อ๋อ ก็คืออาวุธอะเราคราฟแค่ชิ้นเดียวมันสามารถเปลี่ยนได้หมดอย่างนี้เลยฮะนี่ จอบ พลั่วขวานโห สะดวกเกินไปไหม นี่ฮะ เดี๋ยวพาไปดูที่ขุด pickaxe โหขุดนานนะ เอาจริงๆมันนานกว่า pickaxe เหล็กอีกปะเนี่ย ดูดิ ขุดนานอยู่ขุดขุดขุดค่อนข้างนานแต่ข้อดีคือเวลาเราหมอบและ คลิกที่หน้าจอค้างไว้ถ้าเป็นมือถือคลิกที่หน้าจอค้างไว้แต่ถ้าเป็นคอม ให้คลิก ขวาฮะเห็นไหมมันจะเป็นการเปลี่ยน รูปแบบได้ด้วยก็คือแบบอาวุธอันเดียวสามารถเปลี่ยนรูปแบบ ได้ทั้งหมดเลยฮะยกเว้นอันนี้นะอันนี้ไม่เกี่ยว อันนี้เปลี่ยนไม่ได้ เนี่ยฮะแล้วก็ต่อมาก็จะเป็น พลั่ว โอ้ขุดดินเร็วอยู่ พลั่วก็จะเป็นประมาณนี้แล้วก็ดาบ นี่ฮะดาบเดี๋ยวผมเรียกมอนดีกว่า นี่ ดูดิ ชุดค่อนข้างโกงนะมอนตีไม่เข้าเลยและไออาวุธเนี่ย มันเปลี่ยนได้ทุกแบบเลยโอ้โหโกงมากดูดิ เราไปทำฟาร์มตัดต้นไม้อ่ะเราก็เปลี่ยนได้ ประมาณนี้แล้วก็ดาบอันต่อมา นี่แล้วก็เรียกมอน ดูดิโกงอยู่นะแรงมาก damage เท่าไหร่เนี่ยอ๋อ damage ยี่สิบก็ไม่แปลกนะ แล้วเราสามารถซ่อมได้ด้วยนะอาวุธพวกเนี้ยกลายเป็นว่ามันเปลี่ยนได้และยังสามารถซ่อมได้ด้วยการสร้างเครื่อง ที่เป็นเครื่องชาร์จพลังฮะ นี่ใช้แค่นี้เลยเครื่องชาร์จพลัง แล้วก็ต่อไฟฟ้าเข้ามา แล้วก็ขึ้นไปยืนนะ นี่ซ่อม ทั้งตัวเลยฮะคือซ่อมชุดได้ทั้งตัวเลย ดูดิโกงอยู่นะ โอ้โหธรรมดาที่ไหน แล้ว ผมบอกไว้ก่อนว่า ชุดหรืออาวุธ enchant ไม่ได้นะ แต่เขาจะมีเป็นโมดูลเข้ามาแทน นี่หน้าตาโมดูล การใช้งานโมดูลก็ไม่ยากฮะให้เรา เอาโมดูลมาใส่ช่องเนี่ย แล้วก็กดค้างไปที่หน้าจอเพื่อใช้ หรือคลิกขวาเพื่อใช้เห็นไหมเขาจะมีเลือกว่าจะเอาใส่อะไรนี่ นี่ เห็นไหมเลือกได้อันนี้ เห็นไหมเราเอาใส่ชุดอย่างเงี้ยกลายเป็นว่าเวลาเราตกจากที่สูงเนี่ย มันจะไม่ได้รับ damage แล้ว เนี่ยคือเราปรับแต่งได้เยอะมากเลย เอาจริงๆแค่โมดูลเนี่ยก็โกงแล้วนะ ผมว่าแค่ระบบโมดูลนี่ก็โกง ใช้เล่นแล้ว เนี่ยเราใส่จัมป์เข้าไป โอ้โหกลายเป็นทั้งกระโดดสูงทั้งล่อน นี่ นี่ใส่ night vision มองเห็นตอนกลางคืนโอ้โห แค่โมดูลก็โกงแล้วฮะไม่ต้อง enchant หรอก <laughs> แถมยังสามารถ ขึ้นไปชาร์จเพื่อซ่อมอาวุธได้อีกโอ้โหครบจริงๆ <laughs> โอ พี มากสำหรับเรื่องชุดกับอาวุธเนี่ย สำหรับ Add-on Basic Machinery ก็จะมีประมาณนี้ครับผมเอาจริงๆผมมองว่ามันไม่ basic เหมือนชื่อสักเท่าไหร่ ดูดิข้อมูลมันเยอะมากจริงๆคือ อันเนี้ยผมอาจจะรู้แค่เบื้องต้นก็ได้มันอาจจะเอาไปทำอะไรได้มากกว่าที่ผมอธิบายอีก ก็คือมันเยอะมากอะ สำหรับ Add-on ตัวนี้ก็จะมีประมาณนี้ครับยังไงก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย